ร้าน MARU SHOP ไม่ใช่ละไม่ใช่ ร้าน MARU SHOP ไม่ไม่ไม่หล่อหล่อเกินไปหล่อเกินไปร้าน MARU SHOP มีบริการรับเติม Robux rate ห้าถึง rate เก้าและยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือว่า All Star Tower Defense หรือ map อื่นๆ มีทั้งเติมผ่านแฟนเพจ Facebook และผ่านเว็บลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง bew pakorn ด้วยเด้อเอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง bew pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการพาสี่จักรพรรดินะครับมาแก้ตัวเราเคยทำสี่จักรพรรดิไปแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่เราทำนะครับลูฟี่มันยังกากอยู่เว้ยเพราะว่าลูฟี่เนี่ยมันเป็นลูฟี่ห้าดาวนะครับแล้วก็ตีตัวแอร์ไม่ได้ตีเบาตีวงเล็กอะไรต่างๆนะครับมันคือมันกากครับเออแล้วก็คือตัวจักรพรรดิตัวอื่นเนี่ยนะครับก็เป็นตัวหกดาวกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวหนวดดำหรือว่าไคโดนะครับแต่วันเนี้ยเมื่อเขาอัปเดตนะครับลูฟี่มาให้เป็นหกดาวนะครับนี่เลยมันถึงจะเป็นร่างที่สมคู่ควรค่ากับการเป็นสี่จักรพรรดินะครับผมก็เลยเรียกได้ว่าเป็น อี พี สองป่าวะไม่ไม่เชิงเนาะเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นที่สองแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ลูฟี่เนี่ยขึ้นหกดาวนะทุกคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้นะครับตอนนี้ผมจะใช้เป็นเอสนะครับเพราะว่าเอสเนี่ยมันก็มีแบบ story ที่มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มโจรสลัดของสี่จักรพรรดินะครับแล้วก็คือเป็นลูกเรือของหนวดขาวนั่นเองนะครับทุกคนเออแล้วก็เป็นพี่ของลูฟี่ด้วยเออจะโยงทำไมวะเนี่ย โอเคเราก็ไปลุยเลยแล้วกันครับแล้วเรามาดูกันว่าทีมสี่จักรพรรดิหกดาวนะครับจะไปได้กี่ wave นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเว้ยก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ก่อนเลยนะครับรอคอมเมนต์ดูว่าสี่จักรพรรดิทีมนี้เนี่ยจะไปได้กี่ wave นะครับโดยที่ห้าม skip ไปดูก่อนนะทุกคนโอเคคอมเมนต์เลยแล้วก็มาดูกันว่าคุณเนี่ยจะทายถูกหรือเปล่านะครับโอเคไปละแล้วก็ด่านที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้เป็นด่าน เอ ดี เอส Lobby นะครับเพราะว่าเหมือนเดิมครับมันเป็นเนื้อเรื่องของ One Piece เออเราก็จะใช้ด่านนี้นะโอเคละครับผมตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมได้สายวางบูมาก่อนนะครับผมก็จะวางบูมาก่อนเลยแล้วกันนะโอเคครับตอนนี้ผมก็จะวางเอสนะครับเป็นตัวดักตัวแรกนะนี่เป็นตัวแบกเริ่มต้นเลยนะแล้วก็จะปรับ strong ครับแล้วก็ปล่อยให้เอสจัดการไปยาวๆนะครับหลังจากนี้ก็คือผมจะอัพบูมานะทุกคนบอลแม่งมาโคตรติดกันเลยผมไม่รู้ว่าเอสผมจะไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้ไหวปะเนี่ยไหวปะครับเนี่ยผมว่าผมน่าจะต้องวางอีกตัววะเออผมวางช่วยอีกตัวหนึ่งแล้วกันเพื่อความชัวร์นะโหแล้วเราต้องอัพระดับขั้นเอสด้วยเพราะว่าตัวสีแดงเริ่มเดินมาแล้วโอเคบูมาได้แล้วหนึ่งตัวอ่ะผมอัพเอสอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าเพื่อให้มันตีตัวนี้นะครับเฮ้ยตีตัวแดงไม่ได้หรอโอเคตีได้แล้ว โหนึกว่าตีไม่ได้มีตรงมีตังแล้วก็ลงบูมาอย่างเดียวครับตอนนี้เพราะว่าเอสสองตัวก็คงไหวแหละเนาะไม่ต้องอะไรเยอะขอแค่ตีโดนอะเพราะว่าไฟมันเผาได้อยู่แล้วนะครับโอ้โหมอนมาอย่างเยอะมอนมาเยอะแบบนี้เราวางไคโดหน่อยดีไหมเนี่ยทุกคนผมว่าผมลองวางไคโดหน่อยแล้วกันนะครับผมจะวางไคโดไว้ข้างหน้าเลยนี่เออโอเค อย่างน้อยๆก็คือให้ไคโดมันจัดการช่วยเว้ยเดี๋ยวผมปรับเป็นลาดแล้วกันนะครับให้ไคโดมาหันตีข้างหน้านะเพราะว่าถ้ามันแบบว่าไปหาเอสหลายตัวเกินไปเอสอาจจะตีไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยใช้ไคโดตัดมอนไปก่อนนะครับนี่จักรพรรดิไคโดของเราเนี่ยโมเดลไคโดไว้โคตรเท่เลยว่ะดูดิทุกคนเท่จัดๆนะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนจะเปลี่ยนโมเดลมังกรนะเนาะก็บ่นกันทุกคลิปแหละโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็วางบูม่านะครับครบแล้วนะตัวแรกที่ผมจะวางเป็น the แบกนะครับนั่นก็คือลูฟี่นั่นเองนะคือลูฟี่เนี่ยผมใส่ orb ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นตัวที่แบบ the แบกของทีมนะตอนนี้จากที่ลูฟี่เป็นเหมือนแบบตัวถ่วงแบบเอามาทำไมไม่รู้ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยลูฟี่ได้กลายเป็น the แบกแล้วนะครับทุกคนโอเคผมจะปรับลาดนะครับแล้วก็อัพลูฟี่ให้ตันเลยนะนี่แล้วลูฟี่เนี่ยสามารถตีตัวแอร์ได้ด้วยนะครับโอ้โหกวาดผมบอกเลย นี่ลูฟี่ตัวเดียวไม่กวาดหมดนะครับก็คงไม่สามารถมีมอนตัวไหนนะครับวิ่งผ่านเรามาได้แน่นอนนะดูแบบว่าขอบเขตของลูฟี่ดิมาดูกันว่าเราจะทำลายสถิติได้หรือเปล่านะครับสถิติเดิมที่เราเคยทำไว้นะอ่ะแล้วก็วางลูฟี่ในแนวนี้เลยนะครับผมจะวางแนวให้แบบลูฟี่เนี่ยมันตีตรงทำ damage ได้แบบตรงๆเลยแล้วก็ผมจะขายไคโดแล้วกันนะครับจุดที่ตรงเนี้ยมันควรจะเป็นจุดของลูฟี่อ่ะผมว่านะจุดที่ดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอตังก่อนโอ้โห แต่ลูฟี่ตัวหนึ่งแม่งก็อัพแพงอยู่นะแพงเหมือนกันนะเว้ยแอบแพงอยู่นะลูฟี่เนี่ยเราลองเปิดเอฟเฟกต์ดูไหมทุกคนเนี่ยผมลองเปิดเอฟเฟกต์ดูเอฟเฟกต์ของลูฟี่ฮะจะเป็นยังไงโอ้โห วุ่นวายจัดจะเอ้ยทำไมมึงมาตีฝั่งนี้วะ มึงจะอ้อมทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจจริง นี่ฮะเอฟเฟกต์ของลูฟี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอ้อมทำไมนะคือแบบมันก็ต่อยไปตรงๆแบบนี้ไม่ได้เหรอวะ เนาะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมเพราะว่ามันต่อยเข้ามาในกำแพงเนี่ยแล้วมันก็ต่อยมาปุ๊บแม่งก็โดนละ มึงจะอ้อมทำไมเนี่ยทำให้ตัวเองตีเสียเวลาเฉย เออผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยวุ่นวายมากๆเลยครับ พอมีลูฟี่หลายตัวเนี่ยความวุ่นวายมันก็จะเกิดขึ้นผมปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันไม่ไหวว่ะ โอเคลูฟี่ตัวที่ห้าผมจะวางให้ได้ตรงนี้เอ้ยได้อยู่หรือจะวางตรงนี้ดีวางตรงนี้ดีกว่าจะได้ได้หลายตัวนะครับเออวางเป็นคู่วางเป็นคู่ นี่ลูฟี่ตัวที่ห้าก็คือตีให้มันตั้งแต่ โอ้โหดูดิถ้าเดินตรงๆมาเนี่ยคือ damage ลูฟี่ล้วนๆเลยนะครับสบายใจจัดเพราะว่าข้างหลังเดี๋ยวเราก็จะมีหนวดขาวด้วยนะทุกคนเออชิลบอกเลยวางลูฟี่ตัวที่หกอ่านนี่มาละ จัดไปลูฟี่ตัวที่หก ผมบอกเลยว่าแค่ลูฟี่ตัวเดียวเนี่ยก็น่าจะไปถึงประมาณ wave สามสิบแล้วลูฟี่ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะก็คือมอนเนี่ยมันออกมาจากป้อมพอดีนะครับแล้วมันก็ตีโดนพอดีนะแล้วก็ลูฟี่ทุกตัวนะครับผมจะปรับให้มันเป็นลาดนะทุกคน เพราะว่าให้มันตีตรงอย่างเดียวนะครับคือถ้าลูฟี่มันตีไม่ตรงเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่คุ้มแล้วผมว่าโอเคลาดทุกตัวนะครับแล้วก็ลูฟี่ตัวสุดท้ายผมจะเอาไว้ที่มุมนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย สวยงามโอเคนะครับและตัวละครต่อไปที่ผมจะวางนะครับก็ต้องเป็นหนวดดำก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตัวติดสถานะนะทุกคนเดี๋ยวเราจะวางหนวดดำไว้แบบข้างหน้าเลยแถวนี้แล้วกันนะครับให้ติดสถานะมอนไว้ก่อนนะเฮ้ยวงมันเล็กนิดเดียวนี่หว่าโอเคครับเราจะค่อยๆวางไปทีละที่ทีละ step นะครับทุกคนในอีกตัวผมจะวางตรงนี้ ก็คือพยายามให้มอนมันติดได้ตลอดนะครับติดสถานะของหนวดดำได้ตลอดนั่นเองแล้วก็จะปรับลาดไว้นะครับให้หนวดดำเนี่ยตีหน้าอย่างเดียวเลยโอเคสำหรับหนวดดำก็เรียบร้อยนะครับผมจะวางประมาณนี้ก็คือให้มันติดสถานะให้ได้ภายในแนวตรงแนวนี้นะครับทุกคนตัวต่อไปนะครับเราก็จะวางไคโดนะไคโดก็จะหลักการคล้ายๆกับลูฟี่เว้ยก็คือให้อยู่ในจุดที่ตีตรงนะครับนี่ไคโดผมจะวางตรงนี้แล้วก็ไคโดเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันสามารถตีตัวแอร์ได้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยเราก็ให้มันตีตรงอย่างเดียวเหมือนกันนะครับมันถึงจะคุ้มที่สุดนะถ้าไคโดหันตีผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาอย่างนี้ละกันผมจะเรียงไคโดไว้แบบนี้ละกันนะครับมังกรหัวขาดนะถึงไคโดจะเป็นมังกรหัวขาดแต่เราก็ยังต้องใช้มันนะครับทุกคนเพราะว่ามันคือสี่จักรพรรดิยังไงล่ะโอเคครับทุกคนกองทัพมังกรหัวขาดเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับมีหนวดข้างแก้มด้วยนะแต่ว่าไม่มีแก้มแล้วก็หัวขาดเหมือนเป็นบล็อกอะไรก็ไม่รู้โอเคครับตอนนี้ไคโดก็พร้อมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนในการวางหนวดขาวก่อนละกันหนวดขาวก็จะเป็นตัวที่แบบ ตี เอ โอ อี ผมจะวางไว้ประมาณนี้ละกันนะครับนี่เดี๋ยวเราลองวางดิ อ่าวงหนวดขาวก็จะประมาณนี้ครับ เอ โอ อี ทั้งวงเวลาที่มอนวิ่งมานะมันก็จะโดนหมดเลยแซมแซมไปกับลูฟี่นะสำหรับหนวดขาวทำไมรู้สึกว่าหนวดขาวมันวงเล็กจังวะเนี่ยทุกคนเป็นตัวหกดาวที่แบบกากมากเอาจริงทำพ่อหนวดขาวให้โหดกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้เนาะแอดมินเนาะกองทัพหนวดขาวแล้วผมก็จะวางประมาณนี้ครับแล้วก็หนวดขาวเนี่ยจะมี skill ที่สามารถกดได้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองเปิดแล้วก็ลองกด skill หนวดขาวให้ดูนะครับนี่ ปึ๊บ ปัง ทุบไปทีหนึ่งนะครับทุบโลกไปทีหนึ่ง ตอนนี้เราโอ้โห ลูฟี่ไปโคตรวุ่นวายจัด นี่ครับพอทุบโลกไปปุ๊บก็จะมีคลื่นออกมาครับสำหรับหนวดขาว โอ้โหหนวดดำก็ทุบเหมือนกันครับตอนนี้หนวดดำก็ทุบอยู่ข้างหน้า เสียฮ่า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 โอ้ยตกตกตกน้ำโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ wave สามสิบห้าแล้วนะครับซึ่ง wave สามสิบห้าเนี่ยมอนยังออกนอกบ้านไม่ได้เลยเอาตรงอันนี้คือยังไม่เข้าเขตไคโดด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือมีแค่ลูฟี่นะที่ทำ damage ได้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะแล้วก็รวมไปถึงหนวดดำด้วยนะมีสองตัวแหละที่ทำ damage ได้ขอแค่วิ่งเข้ามาในเขตเนี้ยบอกเลยว่าตายเฮ้ย อย่างหนึ่งที่ผมลืมผมลืม S ไปเลยผมลืม S ไปได้ไงครับเนี่ยทุกคนเออผมยังไม่ได้วาง S เลยนะครับเดี๋ยวผมจะวาง S บนแท่นนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า S มันตีแบบว่าล้อมวงของมันเองนะครับตีทีละตัวนะนี่ก็ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับ S นะครับทุกคนอ่ะโอเค S ก็วางเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้นะครับ wave สี่สิบละเราก็รอมอนอย่างเดียวนะครับซึ่งโอ้โหมอนมันยังไปไหนไม่ได้เลยครับทุกคนเนี่ยวิ่งมาถึงแค่นี้ก็ตายแล้วครับคือทีมเรามันแข็งแกร่งเกินไปครับจะสู้กับสี่จักรพรรดิเนี่ยมันต้องคิดยากเลยแต่นี่คือแบบสี่จักรพรรดิสี่คนมารวมกันโอ้โหบอกเลยว่าบันเทิงคือ wave สี่สิบเนี่ยเราจะเห็นว่า มอนเริ่มที่จะวิ่งมาได้แล้วนะครับได้หน่อยๆแล้วก็คือเข้าเขตลูฟี่มาเริ่มจะไม่ตายแล้วนะครับเริ่มวิ่งได้ต่อแล้วสี่สิบเอ็ดเริ่มแล้วว่ะปัญหาคือเราต้องเอาตัวแอร์ให้อยู่เว้ยถ้าเราเอาตัวแอร์ประมาณ wave สี่สี่อยู่เราจะรอดเว้ยนี่ว่างๆครับ wave สี่สองยังไม่ตึงไงสบายสบายเราก็ขึ้นเหยียบธงของทหารเรือกันเลยนะครับทุกคนนี่เอเลนเอเลนมาเพื่อประกาศว่าเอเลนนำทีมสี่จักรพรรดิมาแล้วนะครับมาเหยียบทหารเรือแล้วนี่ครับจุดสำคัญที่เราจะต้องชี้วัดมาวัดกันตอนนี้ก็คือตัวแอร์นี่แหละทุกคนถ้าเราเอาตัวแอร์ลงเราก็จะรอดเฮ้ยเชี่ยตัวแอร์ตายครับทุกคน ดูดิเฮ้ย รอดว่ะทีมสี่จักรพรรดิทีมก่อนนะครับขนาดว่ามีมีฮอกด้วยเวยทุกคนยังเอาไม่อยู่นะครับตัวแอร์เนี่ยแต่ว่าพอมีลูฟี่หกดาวแม่งลูฟี่เอาอยู่อ่ะทุกคนเฮ้ย wave สี่สิบสี่ผ่านไปครับอันนี้คือเราทำลายสถิติเดิมแล้วนะครับก็คือจัดการตัวแอร์ไปได้แล้วนะเอาว่ะแต่ก็ยังเหลือไอ้พวกนี้แต่ว่ายังไงก็นะมันยังเข้าประตูเมืองไม่ได้เลยนะเออในเมืองเรานี่แข็งแกร่งมากเพราะว่ามีหนวดขาวรอรับอยู่อีกนะนี่ครับโอ้โหมินาโตะเข้ามาแล้ว เริ่มจะมีตัวเข้ามาแล้วบ้างนะครับตอนนี้ wave สี่สิบสี่โอเคทุกคนตัวแอร์อีก wave หนึ่งออกมาแล้วนะครับนี่ตัวแอร์ wave ที่สี่สิบห้าจะรอดหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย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 รอดไปเนี่ย ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่สู้สู้ลูฟี่สู้สู้รอดปะวะ เชี่ยละ เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ไม่รอดว่ะทุกคนยังไม่มีใครที่สามารถเข้าประตูเมืองเรามาได้เว้ยเชี่ยสี่สิบห้าเอาอยู่ว่ะทุกคนนี่แหละตัวแอร์เซตเนี่ยผมว่าเราเสร็จแน่ๆเลือดแสนหนึ่งลูฟี่ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับแต่คือจริงๆถ้าเล่นจริงๆอ่ะมี buff มาเอาอยู่เว้ยมี buff มาสบายเลยแต่ว่าเออร์วินมันไม่ใช่สี่จักรพรรดิไงเราเลยไม่เอามาเออโอ้โห ตัวแอร์มาผมจะกดหนวดขาวนะทุกคนเพราะว่ากดหนวดขาวช่วยลูฟี่หน่อยนะครับ นี่ เฮ้ยแตกว่ะ เชี่ยโอ้มาเจอเอสด้วยครับเพราะว่าเอสก็ตีตัวแอร์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมกดหนวดขาวให้หมดเลยแล้วกันนะโอ้ว้าวสี่เจ็ดว่ะขนาดไม่มี buff นะเนี่ยโหดจัดรัสเซียอ่าโดนขึ้นน้ำทะเลไปไอมอนพวกนี้ก็แตกไม่รอดเฮ้ยสี่สิบแปดแล้วครับทุกคนสี่สิบแปดแล้วแต่ว่าโอ้ทำไมตัวนี้มันมันเลือดเยอะจังวะเนี่ยโอเคตายว่ะเฮ้ย reset ใหม่ครับมอนพวกนั้นตายหมดแล้วตอนนี้ reset ใหม่ผมว่าเราน่าจะถึงห้าสิบได้เนี่ยได้เฉยว่ะอันนี้เกินคาดบอกเลยเกินคาดจริงเฮ้ย skill มาอีกแล้ว skill หนวดขาวรีแล้วครับโหห้าหมื่นเลยว่ะไม่น่ารอดแล้วผมดูทรงไม่น่ารอดแต่ว่าเดี๋ยวเราลองหันลูฟี่กลับไปดิแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับตอนนี้เราจะหันลูฟี่กลับไปตีตัวข้างหลังได้ปะวะ เฮ้ยตาย เชี่ยเราหันลูฟี่มาตีตัวข้างหลังครับตอนนี้ตายว่ะตัวข้างหน้าก็คงต้องปล่อยให้มันไปอะเนาะตอนนี้เราก็แค่เอาลูฟี่มาตีข้างหลังเพราะลูฟี่เป็น damage ที่หนักที่สุดเลยครับนี่ครับโดนคลื่นน้ำทะเลจะซัดไปกี่ตัวโอ้ตัวนี้เลือดมันเยอะจัดซาสึเกะเลือดเยอะจัดเลยทุกคนนี่แน่โอ้โห wave ห้าสิบเอ็ดเฉยเอาเรื่องนะห้าสิบสองอาจจะมาเว้ยอาจจะมาลูฟี่ตีให้ก่อน ลูฟี่ตีตัวนี้ให้ก่อนลูฟี่เอ้ยตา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 ย เอ้ยตายตายตายดิตายดิโอ้โห ห้าสิบเอ็ดครับทุกคนเกือบเกือบห้าสิบสองเชดลู่เอาเรื่องนะไม่ธรรมดาครับสำหรับทีมสี่จักรพรรดิโอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมสี่จักรพรรดินะครับนำโดยไคโดลูฟี่หนวดดำแล้วก็หนวดขาวนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดจัดมากๆนะครับคือลูฟี่เนี่ยเราเห็นจากคลิปที่แล้วนะครับที่ลูฟี่แบบทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเราไปถึงแค่ wave สี่สิบสี่นะครับแต่ตอนนี้คือลูฟี่หกดาวไม่โหดมากๆทำให้เราไปถึง wave ห้าสิบเอ็ดได้นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ตามเป็นกำลังใจให้ช่อง bew pakorn ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครชอบตัวสี่จักรพรรดิแบบนี้นะครับหรือว่าอยากมีทีมไหนที่อยากให้ลองนะครับก็บอกกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนแล้วครับทุกคนโอเคบ๊ายบายเจอกัน